การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานนี้เขามีการยื่นญัตติกัน 9:30 น
ครับ
ก็มีทางผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้นำยื่นต่อประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยนะคะก็มีการที่จะระบุถึงญัตติหลายๆเรื่อง10ท่านค่ะทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายก็มีรายละเอียดกันว่าในการที่ไปยื่นร่วมยื่นเนี่ยนะคะมีพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคหลักแล้วก็มีพรรคร่วมไปยื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติพรรคเพื่อชาติพรรคพลังปวงชนชาวไทยค่ะรวมถึงทางคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์ด้วยจากพรรคไทยศรีวิไลนะคะ ทางคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าจะรับญัตติดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบน่าจะใช้เวลา7วันหลังจากรับญัตติแหละค่ะหลังจากนั้นก็จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระเป็นเรื่องด่วนส่วนวันและเวลาเบื้องต้นเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ 16 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
กระบวนการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับนะครับ เมื่อ ยื่นแล้วสภาก็จะ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมด แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ ต้องแจ้งไปยังผู้เสนอภายใน 7 วัน หลังจากนั้นก็จะดำเนินการเพื่อบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระเป็นเรื่องด่วน แต่ว่าวันเวลานั้นก็เบื้องต้นอย่างที่เราได้ทราบนะครับว่า ผู้ควบคุมเสียงฝ่ายรัฐบาลและผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านได้หารือกัน เป็นการภายในสองฝ่ายแล้วว่าจะกำหนดไว้ตอนประมาณ 16 17 18 19 กุมภาพันธ์อันนั้นเป็นเบื้องต้นแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อบรรจุระเบียบวาระแล้วก็จะได้สองฝ่ายก็จะได้หารือวันเวลาแน่นอนกันอีกครั้งหนึ่งครับก็เรียน ให้น้องๆสื่อมวลชนได้รับทราบถึงกระบวนการนะครับ
ทางด้านประธานวิปฝ่ายค้านค่ะคุณสุทินคลังแสงก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถสรุปจำนวนได้แต่คาดวันที่ไว้ว่า 16 กุมภาพันธ์ได้เริ่มแน่นอนแต่ว่าวันสิ้นสุดเนี่ยจะต้องดูความเหมาะสมกันอีกครั้งนะคะคุณวัฒนาคุณผู้ชมส่วนเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกับคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็บอกว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการทุจริตการบริหารราชการแผ่นดินที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐรวมถึงการเอื้อประโยชน์นายทุนแล้วก็มองว่าน่าจะเรียกศรัทธาจากประชาชนได้ละค่ะส่วนในวันอภิปรายเนี่ยพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาจะตั้งวอลลุ่มกันเพื่อจับตามองทั้งเรื่องการอภิปรายแล้วก็วางกรอบเวลาด้วยจะได้ไม่เกิดความบกพร่องนะคะไปต่อกันที่ทางพรรคก้าวไกลค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยจับตาดูได้เลยเข้มข้นชัดเจนและสร้างสรรค์อย่างแน่นอนและตราบใดที่คุณทิมเนี่ยยังเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลการอภิปรายของสสพรรคก้าวไกลทุกคนจะไม่ตกหล่นนะคะเป็นคำยืนยันและจะนำสู่การอภิปรายนอกสภาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดค่ะ ส่วนทางด้านหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะคะ คุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวททางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกค่ะว่าจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูแน่นอนแหมแค่เกริ่นๆมางี้ก็ฟังดูเผ็ดร้อนแล้วนะคะ
ครับ
ขอให้สภาเนี่ยทำหน้าที่เป็นกลางไม่เอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายรัฐบาลนั่นเองล่ะค่ะ